ไปแลกกันต่อที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ชาวไทยเนปาลีค่ะในจังหวัดภูเก็ตก็จุดเทียนถวายบูชาไฟน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ บรรยากาศแห่งความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะปกคลุมทั่วบริเวณมูลนิธิศรีภัควัตธรรมสนาตันมันทีค่ะที่ชุมชนควนยางถนนพระบารมีตำบลป่าตองอำเภอกะทูจังหวัดภูเก็ตเมื่อสมาคมไทยเนปาลีสาขาภูเก็ตก็รวมกับมูลนิธินี้ค่ะจัดพิธีถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยการจุดเทียนถวายบูชาไฟตามประเพณีฮินดูพราหมณ์ซึ่งเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวเนปาลค่ะถือปฏิบัติในการแสดงความเคารพบูชาแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็ผู้ที่เป็นที่รักยิ่งหลังเสียชีวิตไปแล้ว13วันค่ะอีกทางการ ลูกโชดของช่วงเปลวไฟค่ะก็มีการสื่อให้เห็นถึงแสงของพระเมตตาและก็พระบารมีค่ะที่ยังคงส่องนำทางให้กับปวงชนชาวไทยและชาวเนปาลรวมไปเดินไปบนหนทางแห่งความดีงามนั่นเองค่ะ
ครับภายในนะครับมีพิธีนะครับภายในพิธีนะครับมีนายกองเอกอดุลชูทองครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนางละลิตาตามะนีซี่นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองนะครับนายโอมจี้โคดมกุลนะครับที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สมาคมไทยเนปาลีและก็พี่น้องชาวไทยเนปาลจำนวนมากนะครับเข้าร่วมแสดงความอาลัยอย่างพร้อมเพรียงหลังจากนี้นะครับมีพิธีลงนามถวายพระพรนะครับนะเป็นรายการการสวดมนต์เวทโดยพระอาจารย์พราหมณ์เพื่อที่ท่านจิตน้อมจิต ตรงเสด็จสู่สวรรคาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงท่ามกลางเสียงสวดพราหมณ์กองกังวานและเสียงเทียนที่ทรงประกายงดงามราวกับแสงแห่งพระบารมีที่ไม่เคยดับสูญครับนายอมจี้นะครับนาแกก็บอกว่าด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอาทิตย์ไม่ได้ว่าชาวไทยเนปาลนะครับได้ร่วมกันต่างกล่าวด้วยความซาบซึ้งว่าแม้ว่าเราจะต่างเชื้อชาติแต่พระองค์ทรงเป็นแม่ของแผ่นดินที่ทุกคนรักและเทิดทูนพร้อมตั้งจิตอธิษฐานนะครับข้อสืบสานพระราชปณิธานแห่งความรักความเมตตาและความสามัคคีให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทยกราบนานเท่านั้นครับเราขวางเที่ยงทันที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สมาคมไทยเนปาลีครับ
ชาวไทยเนปาลอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยหรือพวกจังหวัดภูเก็ตมาเยอะครับ แล้วก็เป็นมานานแล้วครับ แล้วก็ส่วนมากจะเป็นสัญชาติไทยหมดแล้ว ส่วนมากจะเป็นคนไทย เป็นสัญชาติไทยกันแล้ว ก็ อยู่ประเทศนี้บนคนเยอะ นะพระราชินีและ สถาบัน พระมหากษัตริย์นับถือสูง ทางนี้ตอนนี้ก็ แม่เป็นแผ่นดินก็เป็นอย่างนี้ก็ คนเนปาลทุกคนก็มันเสียใจแล้ววันนี้ก็ทำวิธีถวายแบบศาสนาพราหมณ์
นะครับ